รีวิวหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มที่สองอย่าเพิ่งซื้อถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ ผมบอกเลยนะครับคุณผู้ชมว่าณจังหวะนี้เนี่ยไม่พูดถึงหนังสือเล่มนี้คงไม่ได้จริงๆกับหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มที่สองของเซียนนกกระจิบนะครับเป็นหนังสือที่เป็นผลงานชิ้นโบแดงของแกเลยนะฮะก่อนอื่นนะผมก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นกกระจิบนะครับที่ให้หนังสือผมมาสองเล่มเลยนะครับหนังสือเนี่ยไม่มีความแตกต่างกันแต่ว่ามันแตกต่างกันที่ตัวปกนะครับ ถ้าปกแข็งเพิ่มสองร้อยอันนี้คือปกอ่อนนะฮะ ถ้าปกแข็งก็จะเป็นอันนี้ คือคุณสามารถพกพาหนังสือเล่มนี้ออกไปตีหัวใครก็ได้ชนิดว่าหัวแตกนะครับคุณไม่ต้องแคร์ว่าหนังสือเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะ กลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มปกแข็งเนี่ยมีความหนาที่ค่อนข้าง หนามากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มที่สองนะครับในส่วนตัวของเล่มที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเป็นสีเหลืองเล่มที่สองเป็น สีฟ้านะครับมีความต่างทางด้านความหนาและเนื้อหาที่อัดแน่นอยู่ด้านในและเทคนิคการเขียนนะ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการที่จะต่อยอดในส่วนของม้าโยงขวาเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเก็บสะสมหนังสือเหมาะสำหรับคนที่กำลังเล่นหมากรุกใหม่ๆก็สามารถหาซื้อกันเข้ามาอ่านได้นะครับ ตัวของเล่มหนึ่งเนี่ยจะพูดกันถึงเรื่องของการเปิดม้าโยงขวาชนม้าโยงขวาแล้วไปเจอฝั่งตรงข้ามหรือหรือฝ่ายเราเองเนี่ยแหละที่ไปเล่นหมากอะไรไม่รู้ที่มันแปลกๆเช่นไปทิ่มเบี้ยสูงหน้าเม็ดไปเดินสามเบี้ยไปเดิน ก้ามปูไปเดินสี่เบี้ย ห้าเบี้ยไม่มีนะคุณผู้ชม <laughs> ไปเดินสี่เบี้ยนะครับหรือไปเดินหมากอื่นๆนะฮะซึ่งทำให้ไม่ถึงการแปรขบวนในช่วงกลางกระดานทีนี้เราก็ต้องมาคิดแล้วถ้าถ้าเราเป็นเราเล่นเนี่ยเราจะเล่นยังไงหรือเราเป็นฝ่ายถูกเล่นซะเองเราเนี่ยจะแก้ไขยังไงอันนี้คือกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มที่หนึ่งก็ผมอ่านจนเยินนะคุณผู้ชมเนี่ย หลักๆของแต้มหมากในส่วนของเล่มที่หนึ่งเนี่ยผมเปิดให้ดูตรงหน้าสารบัญนะครับน่าจะเปิดให้ดูได้นะคุณผู้ชมพี่นกกระจิบไม่น่าจะว่าอะไรนะ คือหนังสือเล่มนี้มันก็ออกมานานแล้วแหละ ในส่วนตัวของหนังสือเล่มใหม่เล่มสีฟ้าเล่มล่าสุดเนี่ยก็จะกล่าวถึง การที่เปิดมาร์กยงขวา สู้กันเองแล้วต่างฝ่ายต่างเดินขุนวางในทั้งคู่นะครับแล้วก็จะแปรขบวนยังไงในตาเดินที่สิบเอ็ดอ่าพอขึ้นหมากเหมือนกันเนี่ยนึกออกไหมม้าโยงขวาขึ้นเจอม้าโยงขวาพอเดินตาที่สิบเอ็ดต่างฝ่ายต่างเดินขุนขึ้นรูปหมากจะเหมือนกันเด้แล้วทีนี้สีขาวจะได้เลือกแล้วครับว่าจะเปิดขบวนแบบไหน โคนก้าวร้าวเบี้ยคู่ริมเบี้ยบ่อพางเบี้ยปีกอินทรีหรือแต้มใหม่นะครับเรือนกกระจิบก็สามารถเลือกสรรหากันมาเล่นได้นะครับลองหาทำกันดูนะครับไม่ใช่อย่าหาทำนะลองหาทำกันดูเดี๋ยวมาดูกันที่ภายในกันสักหน่อยดีกว่าว่าหนังสือเล่มนี้เป็นยังไงนะครับคือหน้าแรกๆเนี่ยก็จะเป็นกล่าวถึงแบบผู้สนับสนุนสปอนเซอร์อะไรพวกนี้แล้วก็เป็น หน้าสีนะครับแต่หมัดฮุกของหนังสือเล่มนี้จริงๆอยู่ที่ในส่วนของสารบัญนะผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในวงการหนังสือหมากรุกไทยการทำสารบัญภาพแบบนี้ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยหาแต้มหมากได้ง่ายมากยิ่งขึ้นสมมุติคุณอ่านไปรอบนึงคุณยังไม่เคยอ่านแต่คุณคุณเคยดูคลิปอะเฮ้ย พี่ฆราวาสผู้ใฝ่รู้เขากล่าวถึงโคนก้าวร้าวเนี่ยมันเป็นยังไงวะเนี่ยคุณสามารถอ๋อโคนก้าวร้าวมันอยู่หน้านี้ เข้าไปดูได้เลยอ่าเข้าใจใช่ไหมคุณผู้ชม ในรูปหมากของเล่มนี้เนี่ยหลักๆก็จะประกอบไปด้วยแปดรูปหมาก สี่บวกสี่เท่ากับแปดโอเคตรงนี้ก็จะบอกครับว่า ตัวหมากเนี่ยเป็นยังไงอะไรคืออะไรนะครับสอนภาษาการเดินของหมากรุกไทยอันนี้ก็คร่าวๆนะอันนี้เป็นผลงานเล่มเก่าของ พี่นกกระจิบนะอันนี้เป็นผลงานเล่มใหม่เปิดสั่งจองได้แล้วนะครับ แอดมาที่ไลน์ได้เลยอ่ะโอเคสารบัญภาพนะครับคือหมัดฮุกของหนังสือเล่มนี้จริงๆบางครั้งบางครั้งคุณอ่านหนังสือแล้ว แต้มหมากมันอยู่ตรงไหนลืมไปแล้วมันอยู่หน้าอะไร ปัญหานี้เคยเกิดขึ้นนะครับมีคนรีวิวมาบอกว่าหนังสือเล่มสีเหลืองเนี่ยมันอ่านค่อนข้างยากแม้กระทั่งส่วนตัวผมเองผมรีวิวไว้ตรงๆเลยนะว่าอ่านจนจบแล้วเข้าใจนะคุณผู้ชมแต้มลึกมากแต้มแบบโอ้แต้มเยี่ยมอะ very good คือถอดลึกกว่าเล่ม เอ่อเล่มม้าซ้ายนะอันนี้พูดตรงๆคือถอดลึกกว่าเล่มม้าซ้ายถอดลึกกว่าเล่มม้าเทียมสมัยก่อน อันนี้คือวิธีการถอดที่ลึกมากแต่ หาแต้มที่เราต้องการเนี่ยยากเหลือเกินเพราะว่าหนังสือเล่มนี้คุณดูสารบัญ อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงต่อให้เขาเป็นสปอนมาเราก็ต้องพูดตามตรงนะคุณผู้ชมเพราะ คนซื้อมันอยู่อยู่ที่คนซื้อคุณผู้ชมผมจริงใจอยู่แล้ว ชอบผมก็บอกว่าชอบไม่ชอบผมก็บอกไม่ชอบนะมีปัญหาตรงไหนผมก็บอก ผมก็บอกกับพี่นกกระจิบแบบเนี้ยว่าเออเนี่ยมันก็อ่านยากนะทำให้พี่นกกระจิบเนี่ย ไปพัฒนานะครับหนังสือให้อ่านง่ายมากยิ่งขึ้นนะ มันอยู่หน้าไหนวะเนี่ยอ่าหน้านี้หน้านี้หน้านี้ครับสารบัญมีทั้งหมดหน้านี้ถ้าเราต้องการบางแต้มที่เอ้ย จุดลึกท่อนแยกหรืออะไรเงี้ยหาไม่เจอนะหายากคุณต้องอาศัยครับว่าเอ้ยคุณจำมาแล้วมันอยู่หน้าไหน แต่เล่มนี้นะครับไม่ใช่ครับเล่มนี้ก็ มันทำให้เราหาง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างแต้มที่เราต้องการเพราะหนังสือเล่มนี้มันถอดลึกถอดลึกมากๆนะครับอีกนิดนึงก็จะจบกระดานแล้วคุณผู้ชมผมเนี่ยนับถือการถอดหมากของพี่นกกระจิบเลยนะถอดได้ยังไงวะนะถอดโคตรลึกแล้วแล้วถอดเป็นแต้มที่คนมีโอกาสเดินมากที่สุดโอกาสที่จะเจอมากที่สุดนะครับอย่าเข้าใจผิดว่าหนังสือเล่มนี้คือทุกอย่าง everything แล้วแบบเออรับได้ทุกท่อนแยกไม่ไม่ใช่นะอันนี้คือรับท่อนแยกที่แบบ คนน่าจะเข้ามาท่อนแยกนั้นมากที่สุดหนึ่ง สอง สาม สี่ท่อนแยกที่ดีที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับ คือไม่ถอดท่อนแยกที่มันเกินไปอันนั้นคือมันทำไม่ได้คุณผู้ชมอันนี้หนังสือเนี่ยเขาก็มาส่งคุณได้แค่นี้แหละ แต่ผมจะมาเปรียบเทียบครับกับเล่มก่อนหน้านี้เล่มก่อนหน้านี้ออกมาสักประมาณสิบกว่าปีก่อนแล้วแหละเล่มในส่วนของลับม้าซ้ายนะครับ ก็จะเป็นเล่มใหญ่แล้วก็ ตัวหนังสือเนี่ยก็จะใหญ่นิดนึงผมพูดตามตรงเล่มนี้ถอด กว้างๆแม้กระทั่งพี่นกกระจิบเองก็เป็นคนพูดกับผมแบบนี้นะว่าเอ้ยคิดตรงกันว่าถอดก็ค่อนข้างกว้างถ้าเปรียบเทียบกับสีเหลืองและ สีฟ้าในเล่มนี้นะครับสีฟ้าเล่มนี้ถอดลึกถอดละเอียด ความละเอียดของมันเนี่ยละเอียดจนถึงขั้นที่ว่า แม่งระดับอนูขุมขนเลยคุณผู้ชมดูนะครับเนี่ย ท่อนแยกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยฮะคุณผู้ชมดู เอ จุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง คือพี่นกกระจิบแกถอดแบบ เกินถอดลึกเกิน ทำไมต้องมีสารบัญภาพทำไมต้องมีสิ่งเหล่านี้นะผมจะบอกให้ฟังคุณผู้ชมคือหนังสือเนี่ย ถ้าเอามาเปรียบเทียบกับเล่มเก่านะครับคุณผู้ชมต้องค่อยๆฟังแล้วค่อยๆทำความเข้าใจนะใครไม่เคยอ่านหนังสือหมากรุกไทยอาจจะมึนงง เล่าง่ายๆนะผมจะทำให้มันเป็นไทม์ไลน์แบบนี้กันผมขี้เกียจทำอินโฟกราฟิก อ่ะผมทำอย่างนี้แล้วกันสมมุติว่าขุนเนี่ยมันจะเดินไปหาม้านะครับเอางี้ว่ะม้าเดินไปหาขุนอ่ะสมมุติว่าม้าเนี่ยจะเดินไปหาขุนนะคุณผู้ชมค่อยๆดูตรงนี้นะ ถ้าม้าจะเดินไปหาขุนเนี่ยอันเนี้ยผมเปรียบเสมือนเหมือนท่อนแยกที่ถูกต้อง เนี่ยคุณต้องเดินมาทางเนี้ยทางเนี้ยคือทางที่ถูกต้องนะแต่ในระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกให้ว่าเฮ้ยไปเดินหาเม็ดดิเฮ้ยถ้าไปเดินหาเม็ดเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะไปเดินหาโคนเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เอ่อถ้าเป็นหนังสือเล่มนี้ทำได้เพราะหนังสือเล่มนี้ถอดกว้างแล้วก็ความลึกเนี่ยไม่ได้ลงไประดับลึกมาก ก็สามารถทำได้เข้าไปตรงนี้มาตรงนี้อ่าแล้วสุดท้ายไปหาขุนอ่านเข้าใจแฮปปี้ไม่ต้องใช้กระดานก็ได้แต่เล่มนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้นครับเล่มนี้นี่แบบโอ้โห ไม่ใช้ไม่ได้เลยครับกระดานจังหวะนี้แต่การใช้กระดานหรือไม่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญในยุคนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเรามีแอปในมือถือ แอปถอดหมากหรือในคอมพิวเตอร์มันมีเยอะเยอะแยะมากมายผมรู้ผมเข้าใจว่าทำไมคนถึงเกลียดการเอากระดานไปนั่งถอดหมากด้วยเพราะว่าเวลามันกอกลับเวลาถอยหมากกลับหรืออะไรเงี้ยมันใช้เวลาแล้วมันค่อนข้างยากแต่เดี๋ยวนี้ทำได้มันไม่ใช่ข้ออ้างนะคุณผู้ชมหนังสือเล่มนี้เนี่ยเดี๋ยวมาพูดกันต่อนะ สมมุติม้าจะเดินไปหาขุนเนี่ย นี่ฮะม้าจะเดินไปหาขุน อ่า คือเล่มนี้ทำไมต้องเขียนอย่างนี้เพราะว่ามันมันมีปัญหาก็คือว่าเล่มสีเหลืองเนี่ยคนอ่านแล้วโอ้โหไม่เข้าใจเพราะว่าเขียนวิธีการแบบเดิมแต่แต้มลึกมากแล้วกว่าจะมาถึงขุนเนี่ยคุณต้องไปเจอท่อนแยกแบบ ไปเดินหาเม็ดใช่ไหมเอ้ยเดินหาเม็ดเสร็จเม็ดไปหาโคนไปหาเบี้ยต่อแล้วจากโคนจากหาเบี้ยไปหาอะไรต่อดี ไปหาม้าอย่างเงี้ยคือมันลึกเข้าไปเรื่อยๆครับลึกเข้าไปเรื่อยๆจนออกมาโอ้ประเด็นคือเฮ้ยเราอยู่ตรงไหนแล้ววะ คุณเข้าใจไหมคนเคยอ่านหนังสือหมากรุกไทยจะเก็ตสิ่งที่ผมพูด คือมันลึกมากมันไม่เหมือนแบบท่อนแยกเข้าไปนิดนึงอ่ะพอแต่อันนี้เข้าไปอีก และเข้าไปอีกนี่นะม้าเสร็จเข้าไปที่เรืออีกโอ้โห ลึกเกินนะครับเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่แก้แพชของปัญหาเหล่านี้พี่นกกระจิบได้ทำการแก้ไว้แล้วก็คือว่า ม้าเนี่ยเดินไปหาขุนเนี่ยแต้มที่ถูกต้องเนี่ยควรเดินยังไงเขียนไปเลยตั้งแต่แรกโคนก้าวร้าวต้องเดินแบบนี้ มาถึงท่อนแยกนี้จบนะครับในระหว่างทางก็มีเกริ่นใบ้ให้ทางว่า เออสามารถเดินไปตรงนี้ได้นะเดินหาโคนเดินหาม้าเดินหาเรือแล้วก็จะบอกหน้าไว้ว่าไปถอดไว้ในที่หน้าไหนใครสนใจท่อนแยกนี้ตามเข้าไปดู ใครรู้อยู่แล้วเอ้ยไม่ต้องตามก็ไปดูได้ไปดูท่อนแยกนี้ต่อแต่ว่าถ้ารู้อยู่แล้วทั้งหมดอ่ะก็เดินเข้ามาที่ท่อนแยกที่ถูกต้องเลย จบนะครับมันเป็นวิธีการอ่านที่ผมคิดว่าเอ้ยมันดีกับคนอ่านมากแล้วก็สามารถทำให้อ่านได้ง่ายมากขึ้นถ้าถ้าคนเข้าใจปัญหาเหล่านี้นะผมต้องบอกก่อนนะครับว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยถ้าคุณอ่านจบเนี่ยเหมือนคุณเรียนคอร์สออนไลน์หนักๆสักหนึ่งคอร์สเลย แต่ถ้าคุณจำได้ทั้งหมดนะคุณเข้าใจมันทั้งหมดนะ ฝั่งตรงข้ามร้องจากแน่นอนครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเหมือน <laughs> สู้กับเซียนนกกระจิบ <laughs> ผมบอกเลย ประมาณนั้นเลยครับแล้วสิ่งที่มีความแตกต่างในหนังสือเล่มนี้กับหนังสือก่อนหน้าหรือหนังสือของเซียนคนอื่นก็คือว่า มันมีในส่วนของแต้มใหม่มาด้วยหมากใหม่ๆโคนก้าวร้าวใหม่ๆที่เกิดมาเอ้ยทรงอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนแบบนี้เดินได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวผมปักให้ดูสักสองท่อนแยกแล้วพี่นกกระจิบน่าจะไม่ว่าหรอกเดี๋ยวปักให้ดูสักสองท่อนแยกว่าเออเนี่ยแต้มนี้มันเป็นอย่างนี้น่าสนใจนะอืมประมาณนี้แล้วกันนะ สรุปนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็เหมาะกับทุกคนไม่ว่าคุณจะอยู่ในห่วงโซ่อาหารไหนของวงการหมากรุกไทยนะคุณก็สามารถหามาอ่านได้หามาดูแต้มนะครับแล้วก็เอาไปหาทำได้นะ อืมประมาณนี้ ถ้าคุณผู้ชมสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับก็สามารถสั่งกันเข้ามาที่ ไลน์ ก็ได้นะหรือในเพจก็ได้นี่เพจอันนี้นะหรือใน ไลน์ ข้างบนก็ได้นะแอดเข้ามาหรือแอด ไลน์ แอดหมากรุกไทยผมขึ้นตัวหนังสือให้ตัวใหญ่ๆแล้วกันนะครับปกแข็งนะครับก็จะอยู่ที่เล่มละเก้าร้อยบาทส่วนปกอ่อนเนี่ยก็จะอยู่ที่เล่มละเจ็ดร้อยบาทนะฮะ ของมีจำนวนจำกัดนะครับจนกว่าของจะหมดแล้วก็พี่นกกระจิบน่าจะไม่พิมพ์เพิ่มแล้วฮะ คือถ้าแนะนำนะผมก็แนะนำเป็นในส่วนของหนังสือที่มันเป็นปกแข็งนะเพราะมันเก็บสะสมได้นานมากกว่าคุณลองดูของผมเนี่ยผมอ่านจนเละผมอ่านจนเยินนะครับผมรู้สึกว่าโอ้ <laughs> เราไม่น่าจะอ่านขนาดนั้นอะจริง นะราวๆนี้ ถ้าเป็นหนังสือเล่มเก่าเนี่ยผมขอตินิดนึงก็จะมันมันเละเร็วเกินไปแต่ถามว่าทนไหมก็ทนนะครับแต่ถ้าเป็นหนังสือเล่มแรกแรกสุดเนี่ยคือ ปกผมหลุดไปแล้วคุณผู้ชม ก็หวังว่าสองเล่มนี้ก็จะไม่มีปัญหาเดียวกันนะแต่เท่าที่ดูนะถ้าใช้โรงพิมพ์เดียวกันอย่างพี่นกกระจิบบอกเนี่ยเล่มนี้ก็ยังอยู่น่าจะอยู่ได้นานนะผมอ่านไม่ต่ำกว่าสิบรอบอะ จริงเล่มนี้ ถ้าโอ้โหพี่นกกระจิบฟังน่าจะดีใจนะ <laughs> แต่ถ้าเป็นปกแข็งผมเชื่อว่าคุณเก็บได้อีกหลายปีนะครับเพิ่มอีกสองร้อยคุ้มกว่าเยอะนะ โอเคครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับและบ๊ายบายครับทุกคน บางแต้มที่ผมเห็นเนี่ยในหนังสือเล่มนี้คืออุ้ยครูบาอาจารย์เขากักมาเยอะมากกักผมแบบมาหลายปีอะ ไม่ซ้อมสอนว่ามันเดินยังไงไอ้ลูกนี้เนี่ยจนผมมานั่งอ่านหนังสืออ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองจริงคุณผู้ชม ครูบาอาจารย์ผมไม่สอนนะ สอนก็สอนแค่คร่าวๆเดินให้ดูแต่ก็ <laughs> พอมาเจอหนังสือเล่มนี้โอ้โหผมอยากให้อาจารย์ผมเนี่ยได้ดูจังเลย <laughs>